สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานสวยๆ มาฝาก1คัน ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายกับ Toyota Corolla Altis ปี 2011 รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังสีสวย เกียร์เครื่องยนต์ขับได้สบายใจแน่นอนครับ รุ่นนี้ทนทานเป็นเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับ รถสภาพโดยรวมคือสวย พร้อมขับพร้อมขายวันนี้ 179,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้เลยครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี รถสวยๆ สมบูรณ์สุดๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย สภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ใครกำลังหารถใช้งาน เน้นความทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆ รถโดยรวมคือสวย ไมล์ประมาณ 220,000 กิโลเมตร คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยแจ่ม ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิก คันนี้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ ดูสภาพภายในนะครับ เบาะหนังสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในสวยสะอาด คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ซื้อสดมาด้วยครับ ในเล่มเป็นชื่อบุคคลลำดับที่ 1 รถสวยสภาพดี พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน บริการจัดส่งทั่วไทย รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดต่อ ไม่พลิกคว่ำ ไม่จมน้ำ เอกสารครบ พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน รับประกันการโอน ใครหาใช้งาน ลองมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ถ้าท่านเน้นหารถอำนวยความสะดวกเดินทาง กว้างขวางนั่งสบาย ที่สำคัญคือดูแลง่ายๆ อะไหล่มีเยอะ แท้เทียบเทียมซ่อมได้ทั่วไทย ดูแลสบายแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ ลองชมดูนะครับ จะถูกใจหรือไม่ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เรามีบริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วไทย รับประกันการจัดส่งโอนมัดจำกันนิดหน่อยที่เหลือก็เก็บ ที่หน้าบ้านครับ ก็เรามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ก็ขอมัดจำไว้เบื้องต้นนะครับ ฉะนั้นใครที่เข้าใจสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยครับ ช่วงนี้ผมก็ทีทั้งอัดคลิปและไม่ได้อัดคลิปนะครับ เนื่องจากรถเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ก็จะลงเป็นคลิปไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจคันนั้นๆ เน้นเลยนะครับ ถ้าสนใจจริงก็โทรเจรจาสอบถามไลน์เข้ามาได้เลยครับ ถ้าท่านสนใจจริงไม่มีอะไรยากแน่นอนนะครับ เบื้องต้นผมคัดสวยมาแล้ว ที่เหลือสมาชิกก็พิจารณาชอบ ท่านไหวงบพร้อมจัดได้ก็จัด สะดวกแบบไหนจะไฟแนนซ์หรือเงินสดก็ได้หมดครับ ผมเปิดช่องมาแล้ว 6 ปี รับรองว่าไม่มีโกงแน่นอน ส่งทั่วไทยสบายใจได้เลยครับ รถคุณภาพคัดสวยๆมาฝากที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ ท่านชอบท่านโทรมาได้ไลน์มาได้เลยครับ พร้อมมากๆนะครับ พร้อมจะส่งรูปเพิ่มสองจะให้รายละเอียดเพิ่ม